สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถประหยัดมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis Hybrid รถบ้านแท้ปี 2020 นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็โดยเฉลี่ย 20-22 กิโลลิตรนะครับ ใครที่สนใจหารถแบบประหยัด ยังเน้นเป็นรถน้ำมันก็มาทางไฮบริดได้เลยครับ ไม่ถึงรถไฟฟ้า รถสวยครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ ดูแลดีดูแลศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ไมล์ประมาณ 81,000 กิโลเมตรนะครับ รถโดยรวมสวยครับ เน้นใช้งานทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะครับ เป็นไฮบริดประหยัดครับ ใครที่เข้าใจสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับสำหรับอัตราการกินน้ำมันก็แจ้งไปแล้วนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ นอกเมืองก็อยู่ 20-23 กิโลลิตรนะครับ ในเมือง 17-19 กิโลลิตรโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบการใช้งานของลูกค้านะครับ ฉะนั้นถ้าใครยังเน้นหารถประหยัดและใช้งานไม่ไปถึงรถไฟฟ้าก็มาทางไฮบริดได้เลยครับ คันนี้สวยนะครับพวงมาลัย multifunction push start นะครับ Airbag ABS Disc Brake นะครับ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับ Toyota Hybrid นะครับ เป็น Altis Hybrid นะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนี่ครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับสำหรับเรื่อง แบตเตอรี่ไฮบริดก็ใช้ไปเลยครับ ใช้ยาวๆครับ เพราะนี่รถปี 2020 เพิ่งจะปี 2025 ซึ่ง Toyota การันตีแบตเตอรี่ไว้ลูกแรกนะครับให้ 10 ปีนะครับ ฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาสใช้ได้ยาวนะครับ ยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนภายใน 10 ปี ก็นับไปเลยครับ อย่างน้อยต้องมี 12 ปีที่เป็นไฮบริดที่เราใช้ได้สบายใจ แต่ผมเชื่อว่า ลูกค้าขายออกไปก่อนแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ ฉะนั้นใช้ยาวๆครับ ตีไปเลยครับว่าแบตเตอรี่ ใช้ได้อีก 10 กว่าปีนะครับ ก็คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าพอเขาจะเปลี่ยนลูกแรก เราก็ใช้ต่อยาวได้เลยครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว ไฮบริด แบตเตอรี่ไฮบริด คาดว่าจะเปลี่ยน 6-7 ปีนะครับ โดยประมาณที่ผมมีประสบการณ์จากเพื่อนๆ จากรถผมเอง ฉะนั้น คาดว่าไม่เกิน 10 ปีท่านต้องได้ลูกใหม่แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้คุ้มสุดๆนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกใหม่ ใช้กันได้อีก 6 ปี 7 ปีใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วครับ ตีรวมผมให้เฉลี่ยนะครับ 12-15 ปีนะครับ แบตเตอรี่ของท่านระยะทางในการใช้งานนะครับ ใช้กันยาวๆ ใช้กันจนขายรถออกไปก่อนแน่นอนนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องถามเลยครับ ตัดออกไปเลย ฉะนั้นใครที่เน้นหารถสวยๆ สภาพดีๆ ปีใหม่ๆ เป็นไฮบริด คันนี้ราคา 500,000 นี่ก็ถือว่าคุ้มสมาชิกแน่นอนนะครับ จากใจคนใช้ไฮบริด ผมใช้ Camry Hybrid ใช้ Prius Hybrid ผมจับติดแก๊สเลยครับ Prius Hybrid เครื่อง 1,800 เหมือนกัน ประหยัดมากๆครับ กิโลละไม่ถึงบาทสำหรับไฮบริดติด LPG นะครับ 3 ระบบครับ น้ำมันไฮบริดแล้วก็ LPG กิโลละไม่ถึง 1 บาทนะครับ ผมใช้อยู่ ผมใช้จริง จากใจครับน่าใช้เอาไปใช้น้ำมันล้วนนี่แหละครับสุดแล้วประหยัดมากๆนะครับ20กิโลลิตรนี่ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วครับใช้เลยครับแจ่มๆครับขอบคุณนะครับแต่ว่าจะประหยัดหรือไม่ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบของลูกค้านะครับ